วันนี้จะพาเข้าป่านะคะ ก่อนไปก่อนเข้าก็ไม่ลืมสิ่งนี้ค่ะ บอกตายายไว้ก่อน จะเข้าป่าแล้วค่ะ มาหาเห็ดกันค่ะ จะได้ไหมวันนี้มารอบสองแล้ว
Moment, wacht, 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 wacht.
เห็ดใหญ่เลย Maybe I take. อ๋อสวย สวยเลยค่ะ เจอดงเห็ด เดี๋ยวเอาของกองไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปเก็บมาอีก สี นี่ด้วย Yeah. And then this green. This นี่เห็ดผึ้งเกาลัด เกาลัดหรืออะไรไม่รู้ค่ะ บอกกินได้ ถามเพื่อนแล้วกินได้ค่ะ กินได้กินได้ สวยด้วย Come close. This สวยไหมคะ Oh, very close. And this, oh, this อ๋อ สวย เอ้ย อือฮึ อย่างนี้เลยค่ะ Look in here. Yeah. ว้ายอะไรกินหมด This off here. See clean. อันนี้ด้วยค่ะ ต้องตัดทิ้ง เห็นในคลิปค่ะ เขาตัดทิ้ง <laughs> ตัดตามเขา สวย ได้ได้ได้ ได้ได้ ได้อยู่ สวยสวย Oh my god ถอนรากถอนโคน สวยไหมคะ สวย Niet mooi wat. Ja. Yeah. I do like it.
Yeah.
มีลูกเล็กด้วย อุ๊ยเฮ้ยหอย <laughs> โอ้ตื่นเต้น เจออันใหญ่อะไร ใหญ่นักใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ โอเค แล้วเห็ดที่ไปหามาก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะ ดอกมีแต่สวยๆ ประมาณได้ประมาณ 2-3 แกง แล้วเราก็มาล้างเห็ดกันค่ะ อยากจะบอกว่า คนไปหาเห็ดเยอะมาก บางคนเขาก็เข้าไปตั้งแต่เช้ามืด พอเราไปถึงประมาณ 10 โมงเนาะ คนเขาก็ออกมาแล้ว บางคนก็ได้เยอะ ไอเราเข้าไปนี่คือเดินซ้ำรอยเขาอะ ที่ได้มาขนาดนี้คือเยอะแล้ว ดีต่อใจ ดีต่อใจ แล้วเราก็มาตัดเห็ด ไว้แบ่งลวกแล้วก็แบ่งแกงนะคะ เพราะว่าจะแกงทีเดียวคือมันเยอะ มันเยอะ เราต้องแบ่งไว้ลวก เก็บไว้ในดีฟรีซด้วยค่ะ อันนี้ขามัน สวยขาใหญ่มาก ฟินเวอร์ เสร็จแล้วเราก็มาแกงนะคะ พริกกับกระเทียม พริกต้องพริกแดงกับพริกเขียวด้วยค่ะ จะดูมีสีสัน ทำให้น่ากินมากขึ้น แล้วก็ใส่หอมแดง หอมแดงเราก็จะประมาณ ไม่ซอยเล็กๆอะค่ะ หั่นชิ้นใหญ่หน่อยนิดนึง แล้วก็ใส่ผงนัว ปลายช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะมาก มีน้ำปลา ให้น้ำเดือด นิดนึง เดี๋ยวเราค่อยเอาเห็ดมาใส่ ในความโชคดีคือเราได้ผักติ้วมาด้วยนะคะ ที่ร้านไทยมีขาย เราโชคดีมาก ได้เห็ดแล้วก็ได้ผักติ้วมาใส่ด้วย เราเอาเห็ดมาใส่เลยค่ะ เห็ดนี้ภาษาที่บ้านนะคะ เป็นภาษาส่วยค่ะ ที่บ้านจะเรียกเกลีย ที่เราลวกไว้แล้วนะคะ อันเนี้ย ก็มาใส่อะค่ะ แล้วก็ปล่อยสักพักนึงให้มันเดือด แล้วเราก็เอาผักติ้วมาใส่ ผักติ้วภาษาส่วยเรียกว่า โตละแงง อันนี้เราซอยไว้แล้วนะคะ เอามาใส่ได้เลย แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งคือผัก กระแยง ภาษาส่วยเรียกผักปังออม อันนี้มันเป็น ผักขะแยงที่เราตากแห้งไว้แล้วนะคะ แม่ให้มา จากเมืองไทยเลยค่ะ เราก็ใส่ไป มันจะได้หอมๆค่ะ ไม่มีผักขะแยงสดค่ะ ไปดูแล้วไม่มี ก็เลยเอา ตัวแห้งใส่ก่อนแล้วกัน แล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึง ไม่ใช่ใส่หมดนั้นนะคะ มันจะเยอะไป จริงๆแล้ว ถ้าไม่ใส่น้ำปลาร้าน้ำซุปมันก็จะใสๆ ซึ่งอร่อยเหมือนกันค่ะ สมัยแต่ก่อนแม่แกงให้กินก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะ แค่รสชาติของเห็ด ที่ออกมาจากเห็ดนี่คือ มันก็อร่อยแล้วค่ะ เรามากินแกงเห็ดด้วยกันเลยค่ะ ความอร่อยไม่อาจบรรยายได้ กรุณาฟังเอาที่เสียงนะคะ สังเกตที่หน้านะคะ ฟินมาก ขอบอก อิ่มแล้วค่ะ หมดแล้ว แล้วภาพสุดท้ายคือ เอาภาพเห็ดสวยๆมาให้ชมค่ะ เห็ดนี้สวยนะคะ แต่กินไม่ได้เลยค่ะ พิษรุนแรงมาก แต่สวยมาก และคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะ ที่เอามาให้ทุกคนได้ดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ